ครับ ไปทางไหนถึงไหนก็ได้ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่าง มันได้พ้นหูพ้นตาพวกผู้หญิงไปเพราะสตรีนี่เป็นศัตรูของการเรียนนี่ผมเห็น ครับครับก็ดูสิลูกกษัตริย์พระองค์นั้นที่ออกจากบ้านเมืองมาศึกษาจนกระทั่งมาถูกออกจาก มหาวิทยาลัยสำนักศึกษาที่สำคัญแห่งนั้น ก็เนื่องจากทางกรรมการของสำนักศึกษาพิจารณาเห็นว่าผิดวินัยเรื่องรักผู้หญิงลูกเศรษฐีนั่นใช่ไหมครับลูกเศรษฐีจึงถอนตัวไม่ออกหรือตัวไม่ออกก็เพราะรัก ลูกกษัตริย์นั้นครับก็พากันเสียทั้งคู่เลยครับทีนี้เราอย่ามายุ่งกับผู้หญิงเลยครับครับเป็นคนแก่จนแล้วเมื่อทีวะ แล้วช่วยดวงแก้วอุทิศ ดีแต่เป็นคนแก่ที่ยากจน คนก็ไม่สนใจนู่นนะ เลยเดี๋ยวมาเรื่อง ไม่แล้วไอ้บ้านบางแดงแดงไม่อยู่แล้ว นี่จังถ้าแก่แล้วมึงจะพอคนอยู่มากๆมวยยิ่งอย่างต้องการ เพราะเดี๋ยวนี้โลกกำลังเจริญด้วยวัตถุเหมือนกับน้องเคยรู้แล้วใช่ไหมจริงไอ้พวกบาวัตถุไอ้พวกบาหึ่นมันมีมากทีนี้สำหรับน้องนี่ใต้มาละด้านนี้ก็เอาใจแล้วแต่มันถือว่าใจได้เลยแกแล้วไม่แล้ว ใจว่าดูอย่างแรงเลยออกมาเลยจริงไหมจริง ที่เท่งพูดอะไรแล้วก็รู้สึกละอายละอายกระดากกระดาก คนแก่ใจหดหูแล้ว ไอ้ที่ว่าใจเหี่ยวอ่ะโตอะไรอย่างเหี่ยวใจเหี่ยว ผมประหลาดถ้าใจพองตัวก็พองมาไม่เป็นไร ใจย่อยตัวก็ย่อยไม่เป็นไร ใจสั่นตัวก็สั่นพอแล้ว เมื่อกำลังเดินทาง เมื่อกลางป่า โปรเทวดาบอกแล้วพี่นะเราสนใจ ว่าทิศนี้เป็นทิศที่ผู้ใดครับ เราจะแลแก่กายไม่มีไรไม่ ถึงว่าพบโจรดอนมันจะปล้นอะไรและตั้งใจบุกป่า มาพบป่า ว่ามาพบป่าและตั้งใจบุกป่า ยกเรือเรากล่าวถึงกัมพูชา ยกเรือเรากล่าวถึงกัมพูชา มีตาบาเดชานกลาง สมหนึ่งใจที่เราได้ใจยัน ยามลางพลานชีวันให้มันมาลอย เป็นแค่มันเวตายหรือไว้ชีวิตนี่นะ เพราะเราตั้งจิตต่อประเทศมีเวทได้ ให้มันเป็นสัญญาเสร็จเมื่อใด ว่าเวียงชัยปัญจลาราชธานี นุญาได้เสียกับเรา แล้วปล่อยมันไป ถึงอย่างไรก็เลี้ยงไว้ในที่นี้ ครับทุกคนก็เลี้ยงไว้เลยพวกโจรของเราไม่ได้เสียหายอะไรเลยเพราะมันเดินทางมานั้น ได้สืบทราบว่ามัน เอาเงินเอาทองมานับจำนวนหลายพันล้านทีเดียว แล้วก็เงินทองก็ได้จับตัวมันไว้เงินไม่สำคัญต่อไปเบื้องบันวันข้างหน้าไอ้ บุรุษคนนี้แหละชาวเมืองไม่จะเทิดให้มันเป็นกษัตริย์ ที่นี่เราต้องเอาชีวิตมันไว้เมื่อไหร่มันได้เซ็นสัญญาไว้ให้กับเราแล้วปล่อยมันไปทั้งเงินทั้งทองก็ให้มันไป กลับไปแล้วก็เมื่อไปถึงให้มันได้เป็นกษัตริย์ขึ้นให้มันรีบกลับก่อนเมื่อเป็นกษัตริย์ขึ้นแล้ว ตามสัญญานี้มันมอบให้เราแล้ว มันก็จะคืนคำไม่ได้ครับแน่นอนทีเดียว ทั้งพวกเราก็มากมาย แม่เราไม่ใจดีจะได้ออกประเทศมาแค่บุรี นึกจะก้าวไปปล้น มีคนมันแกล้วกล้าเมื่อคอยรักษาเอาไว้รอบกรุงศรีเวลานี้แทรกแซงเข้าไปไม่ได้เลยก็เนื่องจากชาวเมืองนะมันพร้อมใจมีความสามัคคีกลมเกลียวกันเป็นเอกฉันท์ เนื่องจากน้องชายของมัน ที่มีชื่อว่าไอ้มาลัยสุริยาคนนี้นะเป็นคนเฉลียวฉลาดก็นั่นสิเวลานี้บ้านเมืองมันแข็งแกร่ง ประชาชนชาวเมืองมันก็มีความสามัคคี เมื่อพยายามกีดกันเอาไว้พวกโจรก็เลยจะแทรกแซงเข้ามาในวิธีไหนไม่ได้เลย แล้วไอ้คนจนนี่กล้าตายกันทั้งนั้น เพราะไอ้มาลัยสุริยามอบหมายหรือขวากฝังสั่งเสียให้ช่วยกันรักษาบ้านเมืองเอาไว้แหมมันถือคำพูดอันนี้ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน ไอ้มาลัยสุริยาเป็นคนฉลาดแต่อย่างไรก็เราต้องจับไอ้ดาราพิชัยไว้ นานไปเราจะปล่อยมันเข้าเมืองซะก่อนตามสัญญาว่าเมื่อใครกลับก่อนแล้วนั้นจะได้เป็นกษัตริย์นั่นเงินทองก็ไม่เราก็จะไม่เก็บไว้ก็นั่นน่ะสิ แล้วเราเมื่อเวลามันเข้าครองเมืองไอ้พวกคนจนทั้งหลายนี่แหละคลายความนับถือมันหมด ถ้าหากว่ามันไม่ยกบ้านเมืองให้เราก็จู่โจมเข้าไปโดยกองโจรของเรา บุกเข้าบ้านเมืองมันเสียไม่ได้เช่นนั้นสิครับ เมื่อกำลังสัญญานางบ้าน ว่าตอนนี้เมื่อเที่ยวคนหน้ายาได้นาน ไอ้มาลัยสุริยามันอยู่ไหน ถ้าพบป้าแล้วเราจะล้างพลานนั่นฆ่ามันเสียให้ตายไอ้คนสำคัญมาเนี่ยนั่นน่ะสิ เมนมันยังอยู่ในบุรี แล้วลือตามมีจัน เราคนพลาน จะอดอยาก แล้วอยากใจ เมื่อตามโครงการว่าเราจะเอานักเรศคือประเทศปัญจลา ถ้าไม่ไหวครับแน่นอน เมื่อยกคณะโจรพากันไปจัดแจงแสวงหา มาทุกทิศ ตามสายลับบอกว่า เวลานี้มันออกเดินทาง ไป เที่ยวยากจนเข็นใจไปแต่ว่าไอ้คนนี้นะเป็นคนสำคัญตามมันยากเหลือเกินนั่นนะสิ จนชื่อเสียงของมันเวลานี้เหียบหายไปไม่รู้ว่ามันหายหน้าหายตาสาบสูญไปอย่างไรเหมือนอย่างเข้ากลีบเมฆไปเลยนั่นนะสิ เมื่อเป็นพ้นกรรมของตนมา แล้วพากันไปบังเอิญพบรูปล่อ โน่นนะเสียงโห่ร้องกองดัง ท่านหัวหน้ามาเองเลยวันนี้ก็นั่นนะสิ ตามไปพบไหวมาลัยสุริยาอยู่ที่ไหนเนี่ย เมื่อกลายจากยายมาเลย อยู่ในไพรพฤกษา ได้ยินเสียงสนั่นไหวมาในป่า เหมือนเทวดาบอกลาเรียให้เข้าใจครับท่านบอกว่าลอยมาพบกับ กองโจรเป็นผู้ร้ายย่อยอยู่ในแถวนี้นั่น แต่ท่านไม่ความคุ้มครองกับเรามาดีแล้วนะครับมันนี่ปลอดเลยเราคนแก่เราชวนให้เราจ้ะ เมื่อเรามาจะนี้ที่ปลอดภัย มีแต่แก้ว มานพรัตน์รจนาครับ เทพเจ้าก้าวด้วยด้วยจะดลจิต มาไปถูกทิศไม่เคยจะรู้จัก รักเลยนะไม่มีใครรักกับนอกจากคนว่าเล่ลูกแกเข้าไป ไม่เคยเล่กันเลยชายกลองจุนตัดก็ไม่รู้ ว่ามันแกนุ่มอยู่หน่อย เนื่องจากเทวดาทนายข้องไว้แล้วแต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกก็ไม่ความว่าไม่ปลอดภัยเหมือนกันก็นั่นนะสิยังมีเงินมีทองมากมายเมื่อใช้ไม่ถูกมันละ หมายความว่ามันอันตรายครับคนรวยก็เพื่อรวยไม่ทุกอันตรายเหมือนกันอย่างคันธียาน่ะคอยดูเถอะถึงแม้ว่าเธอจะไปได้กับลูกกษัตริย์ ที่เป็นคนสวยเนื้อและมีศักดิ์ศรีมีเกียรติก็คอยดูเจ้าคันธียาอนาคตของเธอน่ะไม่รุ่งโรจน์หรอก วันหนึ่ง เธอจะได้นั่งกินน้ำตาเพราะบุรุษคนนี้กระทำให้นางได้รับความร้อนใจคอยดูเธอในหนูนุ้ยครับ พอแกฉลาดแก ลูกคว้างลูกนึกว่าทุกข์แล้วเหมือนกันนะแต่ว่าก็ลูกทำชั่วสามีนางจะอยู่ได้ยังไงเมื่อลูกสาวแกไม่ดีเรา ครับ นั่นตามที่สัญญากับเศรษฐีว่าปันผือแกไม่ตุ่มลูกสาวแกก็ลูกสาวแกทิ้งผมดิ โทษไหมไม่ใช่เราทิ้งลูกสาวแก ใบพินัยกรรมเราก็ได้มานี่นั่นแหละที่จะพูดคุยกับใครนะ ไม่ได้ เงินทองของเราที่เอามาเราไม่ได้เอาตัวเงินมาหรอกนี่ถ้าใครได้ใบพินัยกรรมนี้แล้วก็รู้สึกว่าคนนั้นจะร่ำรวยใครจับเราได้ก็จะร่ำรวยครับ อ๋อพอดีมาจากไหนวะนี่ ผมคนแก่ครับเที่ยวเดินยากจนมานี่ คนแก่ พบกับมาลัยสุริยาบ้างหรือไม่พบครับ พบเหรอพบครับพบเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน ขอ กรุณาด้วยครับ เมื่อคุณจะธุระอะไรกับมาลัยสุริยาไม่ทราบ คือว่าต้องการจะเอาเจ้ามาลัยสุริยา เวลานี้คณะโจรเนี่ยสำคัญที่สุดจะเอาตัวมาลัยสุริยาให้ได้ อ๋อ มีความประสงค์อะไรในครับครับเพราะเนื่องจากว่า ท่านมหาโจร ผู้ยิ่งใหญ่ท่านต้องการจะ แทรกซึมเข้าในเมืองปัญจลาโดยวิธีการ แบบที่จะ ทำสงครามเย็นๆเนี่ย ที่นี้ก็เข้าไม่ได้เพราะบ้านเมืองนั้นแน่นหนาไปด้วยจิตใจประชาชนที่เหนียวแน่นหรือมีความสามัคคีกลมเกลียวกันเป็นเอกฉันท์ ประชาชนนี้มันนับถือไอ้มาลัยสุริยามากที่สุด พวกโจรจะเข้าไปไม่ได้ไม่มีการปล้นกันจะเข้าไปในวิธีไหนก็ไม่ได้เลย มันแน่นหนาไปหมดพวกนี้มีจิตใจเจริญ รักประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันอย่างยิ่ง แต่เราก็ได้ ดาราพิชัยเอาไว้แล้ว เพราะได้รู้ว่ามันเอาเงินเอาทองมามากนี่แล้วก็หมายความว่าเอาตัวมันไว้แล้วก็จะเอาบ้านเมืองซะด้วย ไอ้ดาราพิชัยนั้นเอามาแล้วเอาไปไหนแล้วครับยังอยู่ ท่านหัวหน้าบอกไม่ให้ประหารชีวิตมัน ท่านหัวหน้าบอกนะฮะบอกไม่ให้ประหารชีวิตมันครับ แล้วจะไว้มันทำไมไม่ทราบก็เนื่องจากว่าให้มันได้รีบ บ้านผ่านเมืองแต่ให้มัน ทำหนังสือมอบหมายบ้านเมืองให้กับโจรซะก่อนเมื่อมันเข้าไปเป็นกษัตริย์ที่นี่แหละเมืองจะได้กับโจร แล้วก็คนจนทั้งหลายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ มีปากเสียงขึ้นไปคัดค้านได้เมื่อมันเป็นกษัตริย์แล้วมันได้กลับไปก่อนนี่ แต่ก็จะเอาตัวไอ้ อามาลัยสุริยาไปก่อน อ๋อครับ รู้เลยครับรู้แต่ว่ามาลัยสุริยานั้นเดินทางไปครับ ถ้าอย่างนั้นกับผมต้องการจะสมัครอยู่ใน วงพวกโจรสักคนนะครับ <laughs> ไปอยู่กับเขายังไงได้พวกมึง ก็แก่เลยทำงานไม่ได้ ตายทีนี้พี่ บาราพี่ชัยถูกจับซะแล้ว ห้ามกันมาเอิ้น ไม่แต่ในเด็กก็ไปสักตังค์เพียง โดนเอาเรื่องก้อนแล้ว มางั้นเหรอมีเงินมีทองแต่ไม่มีปัญญาพี่เท่งครับ เมื่อมันไม่ช่วยเอาพี่จะมวย นั่นเลยจะแน่นะ หากไม่ช่วยเอาพี่จะมวยก็แน่นะ โปรดอย่าว่าพี่น้องนี่นะ ที่รวมตองแยงซ้ายนู่นเลยครับ แล้วต้องไปหาตันหัวหน้ามันให้ได้ แล้วถึงเป็นตาย เอามานี่คู่ชีวิต น้องจะประกาศ ตึงกล่าวโดเทวดานะ ที่มอบมานี่ให้มากายสิทธิ์ ครับ เมื่ออย่างให้พวกโจรสู้ได้มันมาจิต อำนาจฤทธิ์ดวงมานี่คู่ชีวาครับว่าอย่าให้โจรสู้เราทำแบบไหน วางดวงมานี่นี่แล้วไป น่าถึงอย่างเลยให้ผู้ใหญ่ มากนักนะ มันยืนอยู่กับที่มันไม่มีชีวา การรับว่าไม่ไว้ตัว โดยทั่วกันให้มันยืนไปรั่วต่อกันนี่นั่น แล้วกูกลับจะมานี่ เอ้ยมันอย่างว่ามาสารวนะ ผู้ปัญญากล้ากัน แล้วน้องกล่าวเขา ที่วัน แล้วน้องกล่าวเขาบอกพี่วัน บอกว่าฉันจะธุระ ทำปราณีมีธุระ อะไรไม่ทราบบอกมาเถอะท่าน ธุระอะไรก็เนื่องจากว่าเรื่องนี้ขอให้ท่านจงปล่อย ดาราพิชัยกลับสู่พระนครก่อนเถิดเงินทองของแก้วที่เอามานั้นก็ขอให้ท่านเก็บเอาไว้เป็นของท่านแต่สำหรับเจ้าดาราพิชัย อย่าได้ฆ่าชีวิตเขาเลยและอย่าได้ทวงเวลาเขาเลยให้เขารีบไปเป็นกษัตริย์เถิด เพราะเขาอยากจะเป็นกษัตริย์ <laughs> ไม่ได้เพราะเวลานี้ดาราพิชัยมันยังไม่เซ็นสัญญาให้ มันยังไม่มอบหมายบ้านเมืองให้กับเรามันไปเป็นกษัตริย์ แล้วเมื่อมัน ยังมีสิทธิ์หรือมีอำนาจเราก็ไม่ยอม เมื่อมันเป็นคนของเราแล้วเอาเข้าไปครองเมืองก็เราไม่ว่าแต่เรานั้นจะพยายามตามเข้าไปเพื่อจะเอาราชบัลลังก์ของมัน เมืองนี้เราพยายามมุ่งหมายมั่นใจมานานแล้วว่าจะเอาแต่ไม่มีโอกาส ในระหว่างที่เมื่อกษัตริย์นี้ชราแล้วนะท่านไม่มีปัญญาจะครองบ้านเมืองแล้วเราก็ได้ยก เมื่อกองโจรอันมหาศาลมาล้อมอยู่โดยรอบเมือง แต่ในฐานะที่ว่ายังเข้าไปไม่ได้เวลานี้ก็เนื่องจากไอ้มาลัยสุริยาอ๋อครับ มาลัยสุริยาน่ะเป็นคนที่มีความรอบรู้ และเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมาก ครับ จะเอาตัวมาลัยสุริยาเสียให้ได้ก่อนจึงจะปล่อยไอ้ดาราพิชัยไปอ๋อดีเลยครับ เมื่อแล้วกูกาปนวนนัสังกายา ช่วยจินดาเทมาเทปาไทย ประธานาย แล้วตั้งจิตนาอุทิศ โดยเย็บกาย ว่าก็ให้โจรา เวลานี้ จะมาหน่อยเท่าใดก็ไม่ว่า ให้ยืนเหมือนตุ๊กตา หน้าตานี้ ไม่ใจกล้าก็ไม่ตายไว้ชีวิตแล้วพอได้ดีก็ขวางไป ไม่ได้กันแมว ทำไมนี่ เอาเถอะ ท่านทุกคน วันนี้แหละท่านจะได้พบกับมาลัยสุริยา มันอยู่ที่ไหนเนี่ย ข้าพเจ้าจะนำมาให้พบ ท่านจงเตรียมตัวและเรียกพวกพ้องท่านมาให้พร้อมกันเพื่อจะจับไอ้มาลัยสุริยา ท่านรับรองนะคนแก่รับรองเลยครับ รับรองครับรับรอง ไม่รู้คือ การดวงแก้วเทวดานี้ มีฤทธิ์ นิรมิตได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบันดาลให้ตามความประสงค์จริงๆ ท่านนับว่าบุญนะ แต่ถ้าหากว่าโจรนี่ไม่ยืนอยู่กับที่ มัน ต่อสู้ได้หรือว่าจับเราได้เราตายเดี๋ยว ตายก็ไม่คือมันไม่ใช่มาเลยที่ญาติหรอกคนแก่หรอก มันโก
หน้าทางนี่เรียกว่าพวกร้ายเลยนะลูก แม่คุณ ตายท้องเดี๋ยวปักไอ้ดาราพิชัยลูกจักเสียเลย นี่เรียกว่าบ้านเมืองได้ต้องออกมาเลยดูยาก แน่นอนแล้ว
ไอ้โจรแต่ไล่ปลายคนจะมากนัก แล้วมาพร้อมพลักมากมาย กันนักหนา เลยยืนอยู่กับที่ เหมือนอย่างว่าแต่พูดจาก็ไม่ได้ โดยเทพไทย ด้วยอำนาจ มาดวงแก้วนาทีดีเซมาเป็นให้ในโจรราย ไม่หวั่นไหว ทุกคนพูดไม่ได้แล้ว ทุกคนไหวกลัวไม่ได้ทุกคน ยอมจำนนให้กับเราแล้วเราจะแสดงตัวให้ท่านเห็นต่อในเมื่อเราได้ปล่อย ดาราพิชัยกลับไปยังบ้านเมืองและหาเมืองน้ำทองกลับไปบ้าน กลับไปเมืองเขาแล้วทีนี้เราจะแสดงตัวให้ท่านเห็นว่าเรานี่คือใครนะทุกคนคอยดู แล้วรีบตั้งหน้ามาพระนอไทย ไม่เห็นใจ ดารานี่และพระกุมารนางโศกราวกมาโศก